ใช่
แต่ว่าของหนูใกล้กว่า
แต่ว่าพี่พัชชาเหรอ
ขาย
ไลฟ์สด
จริงเหรอ ไอ้ยา
สามีขับจักรยานมาส่งเนี่ย
วันเกิดเนี่ย
วันนี้น่ารักนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หมายคู่พี่พัชชาหน่อยได้ไหม
พี่พัชชา ร้อน
อันนี้ถือแก้ว
พี่พัชชา
เนทเอ้ย
ขอลูกคู่ บายบาย
ไม่ใช่ละ
เอาไหนไปถามพัชชามาก่อน คนนี้มาก่อนใช้คำว่ามาก่อนด้วย
ขอลูก
มาก่อน แม่บุ๋มลำปางจำได้ไหม จริงฝากมา
ขอบคุณค่ะ
ที่เคยไปวันเกิด สามคน จะสูงไปไหนเนี่ย ขอมาได้ไหม ได้ พี่ถือให้ไหมอ๋อหรือว่า ถือก็ได้ค่ะ มาพี่ถือให้ มานะไปแล้วไม่ ได้ละ
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปไหนต่อลูก ไปไหนต่อ
ทิปโก้
ไปทรีไซด์ค่ะ
คุยไซ
ชิมก่อนชิมก่อนอร่อยไหม
ยัง
ที่เนี่ยอีกกี่ที่ถาม
ทิปโก้แล้วก็ไป ท่าพระอาทิตย์ค่ะ
เกิดได้กิน
หวานอีกนิดนึง
ก็หนูกินหวานหลังสั่งแล้วบอกว่าหวาน
แต่อร่อยแล้วแต่อร่อย